สวัสดีจ้าแม่น้อยกับแม่ใหญ่มาเก็บเห็ด กันตอนสองสองทุ่มกว่า ตรงเก้าค่ะตรงเก้า รุ่นจ้าว่าสิได้หรือบ่ได้
เขาเตะเขาเตะฟุตบอลกัน
มักเกิดอยู่ข้างๆ สนามฟุตบอลนะจ๊ะ
สนามฟุตบอล
แดดซองน้อยนึงนะเห็ดชนิดนะจ๊ะ เราติดทางนอกก่อนวะ
เป็นครูเลยนะ
หมวกหัก นี่ โอ้เป็น ผู้เฟสทีนะฮะ
อืมฝนบ่ค่อยตกมันเลย โอ้คือที่ลายจะเป็นดงเลยเนาะ
เป็นดงแล้วนั่นคันมันใหญ่อะ
ตกเทีย
อืมมันใหญ่อะ
ฮัลโหล ยายไล่แต่ซบซบซบ ยาเดี๋ยวซบ
เนี่ยเดี๋ยว
Sånn, ja.
เนี่ย
ยา
เก็บยากเลยเป็นโกนยากจ้ะเนี่ย นี่พี่น้องจ้ะเป็น
มุ่งไหนพวกไม้ไม้หยอกไม้แม่มุ่งไหนหรอ
เป็นนูนๆเขาจะเห็นอยู่ดอก
มุ่งไหนล่ะ เหรอ
เมื่อวันอาทิตย์ที่มาใหม่มาละ
วันอาทิตย์มาไหมค่อย
วันอาทิตย์ที่มาใหม่ เนี่ยดอกยังไงเลย ที่ เนี่ย
อืมสวยจัง
สวยจังเลย
อืม กำลังอ้ออ้อกำลังยำกรุบกรุบ
อืม โอ้โดน โอ้เป็นกลมได้ใช่ไหม
เป็นกุ้มเลยมั้ง
โอ้แต่น้อยอยู่
โอ
น้
้
อยอยู่ก็ ทูนเพิ่นละเอาซะ
ซูนเพิ่นละเด้
เพิ่นละ ตบตบตบวันนี้เป็นนูนๆเลยจ้ะ แมนคักนี่
ตายตาย
เปิดหญ้าเปิดหญ้า
โอ้
เฮ้ย เนี่ย เนี่ย เอากล่องไว้นี่ก่อน โอ้โหหัวรุด
เอาสิเอาไหม
หัวรุดหัวรุด
เจอเหรอเจออีกไหมเหรอ เจออีกไหมสิ
เจออีกไม้สี่ดอกจ้ะ
โอ
นี่
้
โอ้ยหัวรุดอีกละ
ตัด ตัดเลยได้ไหม
ตัด ซ่อมไปบ้าน ซ่อมไปพร้อมจ้ะ เอามา หลังอ่อนๆเลยจ้ะ หัวหลุด
โอ้ ยำอ่อนๆพี่น้องเอ้ย กุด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 
กำลัง
กำลังอ้ออ้อ
กำลังอ้อๆกำลัง เพราะนี่เคยมีอยู่ เห็น ออกคือกันจ้ะ พี่ ออกออกคือกันไหมยาย เนี่ยออกคือกัน เนี่ย อันนี้เสมอซบ เสมอซบจ้ะ
นี่
อุ้ยดอกใหญ่เลย
อืม เสมอซุป เสมอซุปนี่อีกนี่อีกดอกหนึง เสมอซุปเนี่ย สามดอกสี่ดอก กลุ่มนี้สี่ดอกเสมอเสมอซุป กล่องนี้กล่องใหญ่ แล้วก็เด็ดตัดขาเด็ดตัดขานี่จ้ะ กล่องใหญ่
โปกโตจ้ะ
ตัดขา
ตัดขาโตจ้ะ
ตัดแตงไปเลย เฮีย เฮีย โอ้ใหญ่ดีจ้ะ กำลังอ้อๆกำลัง ยำกรุบแกบกรุบแกบ <laughs> ตุมุติมิ
มุติมิ
อันนี้เสมอศพจ้ะเสมอศพก็ต้อง ล็อก ล็อกเอาแบบนี้จ้ะ ล็อกแบบนี้เสมอศพ
โอ้สวยสวยสวยอืม
นี่จ้ะ วิธีกินเหนียวเหนียว
อร่อยจ้ะกรุบกรุบ
เหนียวเหนียว แซ่บค่ะแกงแซ่บ เนี่ยล็อก
โอ
ก็จะเป็นข่าวข่าวแบบนี้อ่ะจ้ะเนี่ย
้ สวย
เนี่ย
ที่เขาเรียกว่าเห็ดปลาหมึกกันวะ
บัวคนละอย่างอันนี้อันนี้เสมอศพ
คนละอย่างสิ นี่เสมอซุปโอเค
อันนี้เสมอศพจ้า เดี๋ยวแม่น้อยสิล็อกให้เบิ่งอีกอีกดอกหนึ่งเนี่ยวิธีวิธี ล็อกเสมอศพนะจ๊ะ เนี่ย ล็อกออกจ้ะ แกงเซฟ อันทางทางใต้ ทางใต้ก็จะเป็น เป็นสั้นแบบนี้เหรอจ๊ะเอาออก เนี่ยจ้ะเอาออก เนี่ย ขาวจ้องเลย เนี่ยจ้ะขาวจ้องเลย เนี่ยจ้ะ เนี่ย
เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับ
กำลังอ่อนอ่อนอวบๆจ้ะ
กำลังอ่อนๆจ้า โอ้ยมาเจอพอดี กำลังอ่อนๆ
กระตาหมาน <laughs> กระตาน้อยหมันหมาน
กระตอน้อยหมาน <laughs> กระตาน้อยหมาน
<laughs> บ่พลาดเลยค่ะบ่เคยพลาด ตาน้อยมันหมาน
<laughs> ได้หลายเติมแล้วโอ้ได้หลายจักอะ
พูดนะ <laughs> นี่
เออ อืม
เสร็จแล้วจ้า ตัดขาเสร็จแล้ว
กลับบ้านกันจ้ะ
กลับบ้านกันจ้ะ มืดละ มาแป๊บเดียวมาตอน คุณน่ะเนาะมันมาส่งทุ่มกว่าสุมื้อเนาะมื้อนี้ก็ได้ ส่งทุ่มกว่าสุมื้อ กลับบ้านกันมืดละมืดละ กลับบ้านกันจ้าทุกทุกคนกลับบ้านกันจ้า สองทุ่มกว่า สองทุ่มกว่าแล้ว เก็บเห็ดตอนมืดจ้า แม่น้อยเห็นอีกแล้วทุกคนนะ คุณนะ แต่ว่าเมื่อคืนแล้วก็ เมื่อเช้าก็จะที่มาเอาถึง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 เพิ่นน้อยอยู่
อืมตาม
เนี่ยจ้ะ เนี่ย
แมน
นี่ก็แม่นเนี่ย
โอ้กำลังสิออกพี่น้อง
เดี๋ยว กำลังสิออกกำลังสิออกมันโดนเพื่อนโดนฝุ่นโอ้ย
โอ
หลายดอกอ้ยู่
โหพูดอะพูดอะ
เออ
ข่าวเป็นไพ่วู้ลาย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 
เออหลายหลายของแม่น้อยกับของแม่ใหญ่เด้อ อย่ามายัดเด้อ
อย่ามาญาเด้
<laughs> จองเด้อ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 
อ จองไว้จองไว้นั่นนั่นนั่น
เจ้ อันนั้นขาวๆน่ะคล้ายๆกับแมนพุ่นน่ะ
โอ้โห แมนเบิร์ดอะ
แมนแมนแมน กำลังออกแล้วกำลังเป็นไข่เลยตุ่มๆ
โอ้
กำลังตุ่มๆ จ้ะอันน่ะจ้ะกลับบ้านกันไป เฮียทางนี้ก็แม่ แม่ยายเฮีย เอ๊ะ เพิ่นบอก เนี่ยเฮีย เฮียไปไง
เออ
อืม
ลีโอทางนี้ก็ดอกบักง่ายพี่
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่
โอ้เป็นสาย เฮียเป็นสายเป็นสาย
ดอกนึงง่ายแค่สองสามดอก
เป็นสายมาเนี่ย เป็นสายมาเนี่ย
มัน
ฮะ
นั่นแหละมันเคยออก
โอ้เฮีย โอ้อันนี้ดอกอันนี้ดอกใหญ่แล้วเก็บซะไหมไง
โอ้เก็บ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 เดี๋ยวดอกเนี้ย
เนี่ย
โอ้อาหารจะเหยียบด้วยนะน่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 ะ
เออเห็นแล้ว เออเอาเก็บซะดอกเนี่ย
เออ เก็บก่อน โอ้โห
บอกไว้แหละเนาะ
บอกไว้ละโอ้ยดอกไง
ว่า บอกไว้ละ
โอ้ยครั้งแรกปีนี้
เก็บเลย แยงไป <laughs> มามากันค้ำไปธุระมาค้ำจ้า
เออ โอ้พี่น้องเวิ้ง
มากันค้ำ เก็บเห็ดกลางคืน
โอ้ย คักนี่ไปแยงให้เพื่อนพี่น้องมึงใช่ไหมเนี่ย
เนี่ย
ใกล้ๆกันเนี่ยโอ้ยผมไปก่อน
แล้วแล้วก็ แตกแตกเนาะแตกเพราะว่าโดนฝน
อืม
โดนฝน
โอ้โหงาม
อ่ะนั่นน่ะ
สไตล์ซบตัวคิงนะคะนี่สไตล์ซบตัวคิงค่ะดอกบักใหญ่เลย
อืม เออ เออตกไง
เออ
แล้วก็
ดอกบักใหญ่เลยค่ะพี่
อืม
สไตล์ซบตัวคิงค่ะ
อืม